ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ที่สุพรีมนะคะ วันนี้เราก็จะมาพาทัวร์ชั้นใต้ดินนะคะ แล้วก็ข้างนอกกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลย เชื่อ ก็เราขอรีวิวแค่ร้านนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปข้างนอกกันเลย ก็นะคะเราก็จะไปถ่ายบรรยากาศข้างนอกกันนะคะ Let's go ข้างนอกสุพรีม
แม่จ้าน่ารัก 150นะคะเสื้อมาใหม่ค่ะ
ได้ลิปมาแล้ว สกุชชี่ค่ะ เอาแมวแทงเกอร์
อันนี้250ค่ะ
ค่ะ
เอานี้ใช่ไหม
ใช่ ก็เราไปช็อปมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปกันเลย เดิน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 ขากลับ แบบว่า ยากลำบาก ก็ไปช้อปปิ้งมาเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปหาอาม่ากันเลยค่ะ ก็นี่รีบเดินนะ หาอาม่า หาอาม่า หาอาม่าหาอาม่าหาอาม่า Ready go. คือเราดูเฉยๆนะคะ เราจะไม่กดเพราะว่ามัน โกงเรา ไปหาม่ากัน บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย